เฮ้ย ตาเหลืองเลย โอ้ยโอ้ย
ใจเลยนะ
เออเปลี่ยนเปลี่ยน step บ้าง
ท่านพญานาคจบเซตหรือยัง
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีตอนเช้าของวันศุกร์นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นหนึ่งวันของอานะครับผมวันนี้จะพาทุกคนไปที่กองถ่ายสุภาพบุรุษสุดซอยครับวันนี้มีไฮไลท์ผมก็เลยจะไปอัด VLOG ด้วยนะครับว่าการถ่ายทำโน่นนี่นั่นเป็นยังไงเบื้องหลังเป็นยังไงอยู่กินยังไงพักกองยังไงถ่ายทั้งวันทั้งวันเราจะถ่ายได้หนึ่งตอนนะครับ เอางี้ทุกคนไปเจอกันที่กองถ่ายดีกว่านะบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาทุกคนไปชมเบื้องหลังนะจ๊ะ วันนี้มีไฮไลท์บอกเลยแฟนตาซีอีกแล้วโว้ย โอ้ใครเปิดเพลงอ่ะ อินเตอร์ ขอได้ว่าเนี่ยเนี่ย
นี่เขาเลือก
อันไหนอันไหนจองอันไหนจอง
เลือกอันดีด้วยนะมีวิปครีมอยู่ข้างในด้วยเหรอ
เออใช่แล้วในมือในมือ ยังไม่หมด
อร่อยไหม
ปากก็เคี้ยวตุ้ยตุ้ยโอ้โหเช็ดปากบ้างโอ้โหอินเตอร์
พี่อาเลี้ยงเย้
จัดไปจัดไป
ขอบคุณพี่อายังขอบคุณพี่อายัง ขอบคุณมากครับ
<laughs> เด็กๆพวกนี้มันชุบมือเปิบไป โอ้ย ตาเหลืองเลยลูกตาเหลืองเลย
เป็นลูกสาวกินเยอะๆกินให้อ้วนไปเลย
ใช่จะได้ไม่มีแฟนนะเดี๋ยวพี่ชายหวง
จะได้ไม่ต้องมีหนุ่มมาจีบ กินไปเลยล้อเล่นล้อเล่น
ใครวะ
ไม่รู้ทำไม
ทำไมอ่ะเอาตรงนี้เลยก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
อ๋ออันนี้ไม่ได้เรียกกัดอย่างนี้เรียกกันด่ากัน
กัดกันอยู่นะครับนี่แหละความสุขกองของผมเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับแต่งหน้าวันนี้พี่ตี
ครับ
เล่นเป็นอะไรครับ
โหนครับ
โหนโหนโหนอะไรโหนบาร์
โหนต้นไม้ครับ
พี่ตีบอกว่าอะไรนะไอไปไปไปปลดล็อกโทรศัพท์ปลดล็อกไม่ได้นะ
ไม่ได้สแกนหน้าไม่ได้พอแต่งนี้ปุ๊บเล่นโทรศัพท์ไม่ได้เลยเลยเอาไปวางทิ้งแล้วสแกนหน้าตัวเองไม่ได้โทรศัพท์จำหน้าไม่ได้
โทรศัพท์จำหน้าไม่ได้ไปดูกันผมเนี่ยเป็นพญานาคนะจะบอกให้ เฮ้ย นี่คือคอสตูมของพวกเรา นี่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  เป็นการใส่ชุดที่แบบว่า ทุลักทุเลนิดนึงนะครับมีช่างหน้าช่างผมเป็นผู้ช่วยเพียบพร้อมเลยเรียบร้อยทุกอย่าง
ท่านพญาขออีกทีท่านพญา
เพราะว่าเพราะว่าทำอันนี้ให้สวยเลยเพราะว่าอันนี้ต้องโชว์
อ่า เอออ่ะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
โชว์กิจ
นี่ตัวนี้ใส่แขนไม่ได้นะครับกล้ามติด
เดี๋ยวค่อยขยายเอา
ตอนนี้กล้ามติดอยู่
ใช่
ใส่มือแทนไหมล่ะ
ต้องแขนต้องแขน
แขนไม่
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ไม่ได้
แต่แต่มันคมแล้วนะ
ไม่อันนี้ให้ให้ลบคมให้ลบคมตรงนี้ออกหน่อย
เวลาสู้กัน
เอาลบคมตรงนี้ออกหน่อย
เวลาสู้กันแล้วเจ็บ
เออว่ะ
เดี๋ยวของเขาไม่ไม่ลบเดี๋ยว
ทางนั้นไม่ต้องใส่ก็ได้ไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่ต้องใส่มันจะโล่งมันจะโล่งไหมฮะ
ชิ้นนี้ไว้ตรงนี้
อ่าใส่ข้อมือแทนทุกคน ใส่วิกทุกคนใส่วิก โอ้ยโอ้ย นี่ครับวิมานของเราชาวพญาแถนและพญาคันคากอุ้ยยังนี่ยังนี่
เป็นพญาปวก
เอายายยายนั่งทำอะไรอ่ะ
ยายไหนโหน โหนพญานาคมาแล้วพญาค่ะ
ใจเลยนะมองตรงเดียว
เออเปลี่ยนเปลี่ยน step บ้าง อ่ะพอไปถึงตรงนี้ปั๊บ
ท่านพญานาคจบเซตหรือยัง
ว่าแต่ท่านพญาคันคากเรียกข้ามา
ไม่ไม่อันนี้มันระบำแซมบ้าบาซิล
ซัมบ้ามา
อปัตติเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโถอปติอืดอืดอืด
เตรียมตัวตายได้พญา
ข้าให้โอกาสเจ้าครั้งสุดท้าย ท่านต้องปล่อยฝน จ้า
เฮ้ย
อ้าวดาบไปไหนวะ
เฮ้ย
อันนี้ค่อยมาเฉลยนะ
มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะ
รีบดึงดาบของฉันจะได้ทำแผล
ดึงดาบออกแบบนี้ระวังเลือดไหลออกหมดตัวนะเสียบกลับเข้าไป
แผล
ไม่ต้องคมไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยวเลือดไหลหมดตัวเสียบกลับเข้าไป
นี่ขนาดไม่มีไดไอ ไอ้เจ้าปวกตัวกระจิกแค่นี้เนี่ยต้องเจอกับนี่ เสียงไก่ด้วยเสียงไก่ด้วย
ปึ๊บห้าสี่สามสองกรึ๊บเอ้ยเดินมาประจันหน้ากันเสร็จทุกคนงงเฮ้ยมันเป็นตัวอะไรวะ
ไปไหนไปไหน
ปึ๊บ
เดี๋ยวข้า เขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไรท่านข้าข้าโอ้โอ้โอ้
เอ้าเอ้า
อย่าเข้ามาเฮ้ยอย่าเข้ามานะเอางี้ ต่อไปเนี้ยพวกเราจะจะไม่ได้คุยกันอีกแล้วนะครับ
ว่าไงฮะ
เราจะคุยผ่านฟุตเท่านั้น
<laughs>
รูปปั้นแสดงว่ายุคนี้เป็นยุคแห่ง VLOG
โซเชียลโซเชียลเออ
เออ
ใช่ไม่ใช่บุหรี่
ไม่ยังไม่ได้กิน
เออ
คำเดียวคำเดียว
คำเดียวโถเอ้ย
ขอคำเดียวก็ไม่ได้
เดี๋ยวก็เด็กเลี้ยงแล้ว
ยามไม่มีถ่ายเหรอ
ไปไป
ไม่มี
พักซีนหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเค
แล้วหนูอะคะ
ขวา ซ้ายขวาขวา